การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Empress พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็5ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา ธาตุน้ำขึ้นมา4ใบเลยเนาะ เป็นคนที่จิตใจดีมากๆนะคะ จิตใจดีอ่อนโยนอ่อนหวานรักใครรักจริง มีความจริงใจไม่เสแสร้งไม่หลอกลวงนะคะ แล้วก็ เป็นคนเก่ง ทำงานก็เก่งนะคะ ดูแลเอาใจใส่คนรอบตัว คนใกล้ตัวคนในครอบครัวดีมากๆ เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากๆ เซนซิทีฟอ่อนไหวด้วยนะคะ พลังงาน4ใบแรกก็คือดีมากๆนะคะ อ่อนโยนอ่อนไหวรักใครรักจริง มีความจริงใจนะคะส่วน5ถ้วยนะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ ยังคงเป็นบทเรียน ยังคงฝังใจคุณอยู่ คุณยังไม่ลืมนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ ขอดูการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหน่อยนะคะ 2ดาบนะคะ ปิดกั้น ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยนะคะ The Lover คนรักนะคะ7ถ้วย ฟุ้งซ่าน ไม่แน่ใจ คิดมาก หาทางออกไม่ได้ 3ดาบนะคะ เจ็บปวดเสียใจผิดหวังมีน้ำตา The Hierophant นะคะ ใจดีใจเย็นให้อภัยคิดได้ หาทางออก ค่อยๆ คคิด ค่อยๆแก้ไข หรือว่าอาจจะเป็นระยะเวลาที่ผ่านมาสักพักจนคุณสามารถทำใจได้แล้วนั่นเอง หรือว่าปล่อยวางให้อภัยใจเย็นมากขึ้นแล้วนะคะ5ใบที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณน่าจะเป็นผลเกี่ยวเนื่องกับ5ถ้วยนะคะ ที่คุณยังจมอยู่กับความเสียใจกับความผิดหวัง อาจจะเป็นเกี่ยวกับความรักคนรักคนที่คุณเคยรักเคยผูกพันรักที่สุดก่อนหน้านี้นะคะ มีปัญหามีประเด็นทำให้เจ็บช้ำเสียใจมีน้ำตาผิดหวัง แล้วก็มีการหยุดพูดหยุดคุยกันไป มีช่องว่างระหว่างกันต่างคนต่างอยู่นะคะ คนรักของคุณคนที่คุณเคยรักนั่นเองที่มีปัญหามีประเด็นกันแล้วก็ทำให้เกิดความฟุ้งซ่านไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ยังไม่ถึงขั้นว่าเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไป แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการคาราคาซังในความรักความสัมพันธ์ ให้เวลากันและกันให้ได้คิดได้ทบทวนนะคะ ปิดกั้นลองห่างกันสักพักลดสถานะจากกันไปสักพักแล้วก็มาดูว่า คุณและเขานะคะ อยู่ได้ไหมถ้าไม่มีกันและกัน หรือว่าชีวิตที่ไม่มีกันและกันนั้นมีความสุขไหมอยู่กันได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั้นจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักคนในหัวใจคนที่มีประเด็นกันนั่นเองนะคะ ขอดูการเปลี่ยนแปลงของความรักของคนรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณหน่อยนะคะ สี่ดาบนะคะ เว้นวรรคพักใจ Strength นะคะ เรื่องราวก่อนหน้านี้ ช่องว่างก่อนหน้านี้ การเงียบหายก่อนหน้านี้ จะได้รับการเคลียร์นะคะ พูดคุยปรับใจแก้ไขปัญหา คุณจะสามารถจัดการกับปัญหานั้นได้ คุณจะสามารถรับมือกับปัญหานั้นได้นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนคุมเกมก็ได้นะคะ Hangman เนาะ เรื่องราวที่คาราคาซังนะคะ 6ถ้วยนะคะ การคืนดี การ return นะคะ จัดการแก้ไขปัญหาหาทางออกพูดคุยปรับใจเปิดใจคุยกันแล้วก็หาทางออกร่วมกันนั่นเองนะคะ เรื่องราวก่อนหน้านี้นะคะ ความผิดหวังก่อนหน้านี้ การเงียบหาย การห่างหาย การให้พื้นที่กันและกัน การให้เวลากันและกันได้คิดได้ทบทวนถามใจตัวเองถึงความสำคัญที่แต่ละคนมีให้ต่อกันนะคะ หากว่าความเงียบเหงา ความเงียบงันช่องว่างนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ การหันหน้ามาพูดคุยมาปรับใจกันหาทางออกร่วมกันนะคะ ปัญหานั้นจะสามารถแก้ไขได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เป็นความสัมพันธ์ที่กลับมาหากัน กลับมาคืนดีกัน มาพูดมาคุยแล้วก็เปิดใจถึงข้อดีข้อเสีย สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งไหนที่ควรปรับ สิ่งไหนที่ควรยอมได้ สิ่งไหนที่ควรมองผ่าน เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นสามารถไปต่อได้นั่นเองนะคะ พลังงานของคู่รักคนรักมีปัญหามีประเด็น แต่ก็สามารถจัดการได้แก้ไขได้รับมือได้แล้วก็จับมือกันก้าวต่อไปนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือความรักจะดีขึ้นนะคะ ที่เป็นปัญหาที่เป็นอุปสรรคที่เป็นประเด็นจะได้รับการแก้ไขจะได้รับการเคลียร์ใจกันนั่นเองนะคะ